ด้วย ซาวที่บิวมาด้วยตอนแรกแล้วก็เป็นความ contrast กันคือเป็นการเซอร์ไพรส์นี่แหละค่ะก็ทำเอาคลิปนี้เนี่ยหลายคนชมก็ซึ้งน้ำตาไหลกันนะคะ
ค่ะ
เรื่องราวสุดประทับใจนี้ค่ะเกิดขึ้นที่กองพันทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 5 ซึ่งระหว่างที่ทหารใหม่เจ้าของวันเกิดกำลังฝึกระเบียบแถวอยู่นั้นถูกเรียกออกมาค่ะโดยผู้บังคับบัญชาบอกว่ามีคนไม่ตั้งใจฝึกเอาไปทำโทษ ระหว่างที่ถูกทำโทษค่ะก็แอบมีสาวคนนี้เป็นแฟนสาวของเจ้าของวันเกิดนะคะหอบเค้กก้อนโตย่องมาจากทางด้านหลังพร้อมๆกับที่เพื่อนๆในกองเนี่ยช่วยกันร้องเพลงเซอร์ไพรส์วันเกิดด้วยเสียงดังกึกก้อง ทำเอาเจ้าตัวเจ้าของวันเกิดนะคะถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่แล้วก็ไม่ใช่แค่ทหารเจ้าของวันเกิดเท่านั้นนะคะทหารใหม่หลายๆคนก็ร้องไห้น้ำตาไหลไปตามๆกันค่ะ
ชอบจังหวะที่ผู้บังคับบัญชาบอกกลับหลังหัน แล้วหันมาเจอแฟนสาวถือเค้ก
เซอร์ไพรส์เลย
คือคงคิดถึงกันด้วยแหละเวลาฝึกกันเนาะแบบแล้วก็อาจติดต่อกันไม่ได้วันนี้ได้มาเยี่ยมวันเกิดแล้วก็ซึ้งเจอแฟน
ใช่แล้วตอนแรกเหมือนกับถูกทำโทษเรียกออกมาหน้าแถวโดนทำโทษ
ดีใจแหละ เป็นความกดดัน
ใช่คงแบบวันเกิดทำไมต้องมาเจออะไร
<chuckles>
<laughs>
อย่างนี้อ๋อสุดท้ายเจอแฟนจ้า
อื ม
แต่ชอบนะเป็นบรรยากาศน่ารักตรงที่ว่าทั้งเพื่อนทหารใหม่เองผู้บังคับบัญชาเองคือทุกคน
ดีใจแทน
ร่วมกัน
เอาใจใส่และให้ความรักอ่ะคือมันดีตรงนี้แหละ
ช่วยกันเซอร์ไพรส์
ใช่
โอ้ค่ะค่ะตอนนี้เพื่อนจะเริ่มอิจฉาแล้ว